สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอน การใช้งานแอปพลิเคชันที่ไว้สำหรับส่งเมลนะครับ โดยเริ่มต้น เราต้อง add library เข้ามาก่อนนะครับ ครับ โดยกดที่โปรเจกต์ครับ แล้วคลิกขวาชื่อโปรเจกต์ของเรา แล้วก็กด Property ครับ จากนั้นให้กดที่ Library แล้วก็ add jar folder นะครับ โดย add ไฟล์ library ลงไป ไฟล์ library mail ลงไปครับ แล้วก็กด open จากนั้นกดโอเคครับผม ครับเมื่อ add library เข้ามาแล้ว ให้เราใส่อีเมลของเรานะครับ อีเมลของผู้ส่ง เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้ใส่ password ครับผม จากนั้น เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้มาใส่ที่อยู่อีเมลของผู้ส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้ใส่ที่อยู่อีเมลของผู้รับครับผม ครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการส่งไฟล์ครับ ผมจะทดสอบการส่งไฟล์ text โดยตรงนี้ให้ใส่ location ที่อยู่ของไฟล์ ครับบรรทัดต่อไปให้ใส่ชื่อของไฟล์นะครับ เมื่อส่งเสร็จแล้วให้ทำการรันไฟล์ครับผม รอสักครู่ครับ ครับ เมื่อส่งเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า Your Success นะครับ และเป็นตัวอักษรสีเขียว จากนั้นให้เราไปเช็คในอีเมลของเรานะครับ ครับ เราจะเห็นว่ามีอีเมลส่งมา ครับ และเห็นว่ามีไฟล์ส่งมาด้วยครับ เราสามารถโหลดมาเปิดได้ครับผม ครับ เมื่อกดเปิดนะครับ จะเห็นว่าเป็นไฟล์ text ที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ครับ และมีกรณีหนึ่งที่ว่า Gmail จะแจ้งเตือนว่า แอปพลิเคชันที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ โดยเราสามารถตั้งค่าได้ โดยการกดเรียนรู้เพิ่มเติมครับ จากนั้น ให้เรากดตรงที่คำว่าไปที่ส่วนแอปที่มีความปลอดภัยน้อยนะครับ ครับ และให้เราทำการเปิดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นะครับผม ครับ และผมขอจบการ อธิบายเพียงเท่านี้ครับ